สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Giles ตัวละครที่ผมยกให้เลยครับว่าใน patch อัปเดตใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับระบบสุขภาพจิตเนี่ย ตัวละครตัวนี้เล่นได้สนุกที่สุด อีกทั้งนะครับก็ยังเข้าใจได้ง่ายที่สุดอีกด้วย ฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ยหลาย ๆ คนก็คงจะอยากทำความรู้จักกับ Giles ให้มากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Giles นั้นเป็นตัวละครประเภท Sniper ประจำธาตุไฟครับ โดดเด่นตรงที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้แบบไม่จำกัดระยะโจมตี นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถสร้างความเสียหายต่อเนื่องได้ด้วยการใช้งาน Active Skill อีกด้วยเลยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Giles ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่า skill กดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เริ่มเกมแล้วนะครับ หากมี Giles อยู่ในทีมเนี่ยระบบสุขภาพจิตก็จะถูกเปิดใช้งานทันทีครับ โดยคะแนนเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน และหากคะแนนลดลงนะครับ Giles เนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งในส่วนของ Active Skill นี้นะครับ Giles เนี่ยจะใช้คะแนนสุขภาพจิตนะครับเป็นจำนวน สิบห้า คะแนนเพื่อทำการกดใช้งาน Active Skill ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากค่าสุขภาพจิตไม่มีแล้วเนี่ย Giles ก็จะไม่สามารถใช้งาน Active Skill ได้อีกต่อไปครับโดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือก หนึ่ง ช่องกระเบื้องนะครับ เพื่อทำการสร้างความเสียหาย โดยศัตรูที่ยืนอยู่บริเวณโดยรอบ สี่ ช่องกระเบื้องรูปตัวบวกนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายเป็นจำนวน สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ damage ซึ่งหากเรานะครับทำการกดใช้งาน Active Skill นี้ที่บริเวณกระเบื้องที่ตัวละครของเรายืนอยู่เนี่ย ความเสียหายก็จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สอง เท่า โดยจะมีคำว่า Critical เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับหาก Active Skill นี้สามารถที่จะฆ่าศัตรูได้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะกดใช้งาน Active Skill นี้ได้อีกหนึ่งครั้ง แต่ก็จะใช้คะแนนจากสุขภาพจิตเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเป็นจำนวน สอง เท่าด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สี่ ช่องไปจนถึง สิบเอ็ด ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำที่สุดในตอนนั้นเป็นจำนวน สอง ครั้งด้วยกันครับ และหากคะแนนสุขภาพจิตนะครับต่ำกว่า หกสิบ เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ครั้งด้วยกัน และหากคะแนนสุขภาพจิตนะครับต่ำกว่า ยี่สิบห้า ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สอง ครั้ง แต่ว่า Final Damage เนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามจำนวนครั้งที่ทำการสร้างความเสียหายด้วยนะครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวกันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวขั้นที่ หนึ่ง นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย หน่วย การปลดล็อกดาวขั้นที่ สอง จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย การปลดล็อกดาวขั้นที่ สาม จะทำการเพิ่มความสามารถให้กับ skill อาวุธ โดยหากสังหารภาพลวงตาตัวใดก็ได้นะครับ ก็จะได้รับโบนัส damage เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สี่ ครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ ห้า จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ หก นะครับ หากคะแนนสุขภาพจิตเหลือศูนย์เนี่ย ก็จะทำให้ chain combo นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวนสูงสุดถึง สาม ครั้งด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension ใจครับ โดยความสามารถของ Equipment Skill นะครับ ก็จะทำงานหลังจากที่ทำการสังหารศัตรูตัวใดก็ได้นะครับ บนกระดานเนี่ยได้เป็นอย่างน้อย หนึ่ง ตัวภายในรอบนั้น ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ หากใจเนี่ยทำการสร้างความเสียหาย พลังโจมตีพื้นฐานของใจเนี่ยก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามคะแนนสุขภาพจิตปัจจุบันที่มีอยู่ และแน่นอนครับว่ายิ่งคะแนนสุขภาพจิตเนี่ยลดน้อยลงมากเท่าไหร่ damage เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น สูงสุดเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของใจไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้น ใจเนี่ยเป็น Sniper ประจำธาตุไฟที่เหมือนเอาข้อดีของ Frost Fire กับโทรุเนี่ยมารวมกันเลยครับ สามารถที่จะโจมตีได้แบบไม่จำกัดระยะนะครับ และสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้หลายครั้งต่อหนึ่ง chain combo ในส่วนของ Active Skill เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายที่ช่องไหนก็ได้บนกระดานแล้วนะครับ damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร แถมยังสามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องหากทำการจัดการกับศัตรูได้ cooldown ก็ไม่มีด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว และในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือความสามารถในส่วนของการ boost damage ที่ทำได้ค่อนข้างดีจากตัวของ skill อาวุธ ที่ถึงแม้ว่าจะมีเงื่อนไข แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ โดยรวมเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดี แล้วก็เล่นง่ายพอสมควรครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับ นั่นก็คือจำนวนในการกดใช้งาน Active Skill เนี่ยใช้ได้ค่อนข้างที่จะจำกัดครับ หากไม่มีตัวละครอื่นมาช่วยเพิ่มค่าสุขภาพจิต ก็จะทำให้ใจนั้นสามารถที่จะใช้งาน Active Skill ได้เพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น ซึ่งข้อนี้นะครับถือว่าเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับถึงแม้ว่า chain combo เนี่ยจะสร้างความเสียหายได้หลายครั้งก็จริงนะครับแต่ในแง่ของการสร้างความเสียหายให้กับหลายๆเป้าหมายนะครับ Giles เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างแย่ครับจึงอาจจะทำให้เคลียร์ monster เป็นจำนวนมากเนี่ยได้ไม่ดีเท่ากับ sniper ตัวอื่นๆและสำหรับข้อเสียสุดท้ายนะครับก็คือ Giles นั้นใช้คะแนนจากระบบสุขภาพจิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทำให้ในช่วง late game นะครับเราเนี่ยจะโดน debuff ค่อนข้างที่จะหลายอย่างพอสมควร ซึ่งนั่นนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนนี้นะครับหากใครที่ไม่ชอบระบบสุขภาพจิตที่เป็นระบบใหม่ล่าสุดนี้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เมื่อมาใช้ Giles ครับ สรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Giles นั้นถือเป็น sniper ที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เมื่อเทียบกับ sniper ธาตุไฟตัวอื่นๆแถม Active Skill เนี่ยก็รุนแรงใช้ได้เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าระบบสุขภาพจิตนั้นจะมีความยุ่งยากในการใช้งานอยู่บ้าง แต่ถ้าเทียบกับเรนอร์ตัวละครใหม่ที่เข้ามาพร้อมกัน Giles เนี่ยก็ดูจะเล่นง่ายแล้วก็สนุกกว่าพอสมควรครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่เป็น main ธาตุไฟและกำลังมองหาตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลไว้ติดทีมเนี่ย Giles ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน จูปิโก Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน จูปิโก Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน จูปิโก Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage จูปิโก Shop หรือว่า Official Line at แอท จูปิโก นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ